เปิดร้านเหมือนกันอยู่ใกล้กันจะแย่งลูกค้ากันจริงไหม ไม่ว่าจะเปิดร้านอะไรเราก็ไม่อยากให้มีคู่แข่งเพราะคิดว่าอยู่คนเดียวขายคนเดียวลูกค้าก็จะเลือกร้านเรามากกว่า แต่ในความเป็นจริงอาจจะไม่ใช่อย่างที่คิด บางทีเปิดร้านเหมือนกันอยู่ใกล้กันอาจจะช่วยให้ขายของได้ง่ายขึ้น นี่เป็นเรื่องจริงของด้านการตลาดที่หลายคนคาดไม่ถึง แต่ ThaiFranchiseCenter เห็นว่ามีเหตุผลน่าสนใจ ที่อาจจะทำให้หลายคนที่กำลังมองหาทำเลเปิดร้าน จะลองเลือกย่านที่มีคู่แข่งแทนที่จะไปเปิดร้านเดี่ยวๆร้านเดียว ร้านค้าเหมือนกันอยู่ใกล้กันจะแย่งลูกค้ากันเองไหม เราน่าจะเคยเห็นกันมาเยอะว่าทำไมแมคโดนัลล์ชอบตั้งร้านอยู่ใกล้ๆกับ KFC หรือมินิบิ๊กซีชอบตั้งสาขาอยู่ใกล้ๆกับ 7-Eleven หรือถ้าพูดให้เห็นภาพอีกหน่อย ธุรกิจที่เหมือนกันอย่างร้านสุกี้จินดา หลายครั้งที่เราเห็นว่าสาขาเปิดใหม่จะอยู่ใกล้ๆกับสุกี้ตีน้อยเป็นต้น มองเผินๆอาจจะดูเหมือนว่าเป็นกลยุทธ์ในการแย่งฐานลูกค้าจากคู่แข่ง แต่หลายคนก็มองว่ามันคือการแย่งลูกค้ากันนั่นเอง แบบใครแกร่งกว่าก็จะชนะไป แต่ความเป็นจริงแบรนด์ที่เป็นคู่แข่งกันมาตั้งร้านอยู่ใกล้กัน อาจจะไม่ได้แย่อย่างที่คิด ถ้าอธิบายตามทฤษฎีเขาบอกว่านี่คือแนวคิดแบบ Hotelling's Law หัวใจของแนวคิดนี้มองว่าธุรกิจมักจะปรับตัวเข้าหากันเสมอ คิดง่ายๆว่าหากเราเปิดร้านขายเครื่องดื่มมาก่อนใครในย่านนี้ แล้วก็ขายดีมาก แน่นอนว่าต้องมีคนเห็นว่าร้านเราขายดี และเปิดร้านแบบเดียวกันกับเรามากมาย ในฐานะที่เราเปิดร้านมาก่อน ต้องคิดเลยว่านี่มันคือการแย่งลูกค้าชัดๆ เมื่อก่อนถ้ามี 10 คนอยากมาซื้อน้ำก็ต้องมาหาร้านเราทั้ง 10 คน แต่เดี๋ยวนี้ร้านน้ำเยอะขึ้นอาจจะเหลือมาถึงเราแค่ 5 คนเป็นต้น ถ้าเทียบแบบบัญญัติไตรยางศ์ก็คืออาจจะคิดได้แบบนั้น แต่ที่จริงการที่หลายร้านค้าแบบเดียวกันในย่านเดียวกัน มันคือเสน่ห์ที่จะไปดึงให้คนจากพื้นที่อื่น ดึงลูกค้าอื่นให้หลั่งไหลเข้ามาในย่านนี้มากขึ้น ถ้ายังไม่เห็นภาพลองคิดดูว่าถ้าเราอยากซื้อผ้าทำไมต้องไปที่พาหุรัตน์ถ้าอยากซื้อของใช้ของเล่นทำไมต้องเลือกไปเดินสำเพ็งอยากกินอาหารทำไมต้องนึกถึงเยาวราช เหตุผลก็เพราะพื้นที่เหล่านั้นมีชื่อเสียงเป็นย่านที่รวมสิ่งของที่เราต้องการไว้จำนวนมาก ร้านค้าแบบเดียวกันในพื้นที่แบบเดียวกันคือเยอะมาก ทีนี้การแข่งขันก็วัดกันที่คุณภาพบริการเป็นสำคัญ ในมุมการตลาดการตั้งร้านใกล้ๆกันยังช่วยการสร้าง traffic ของร้านให้ดีขึ้นในตัว เพราะร้านประเภทเดียวกันก็มักจะมีฐานลูกค้ากลุ่มเดียวกันหรือใกล้เคียงกัน ส่งผลให้ลูกค้ามีทางเลือกเยอะขึ้น และมีโอกาสใช้เวลาอยู่ในพื้นที่บริเวณนั้นๆนานขึ้นด้วย ที่สำคัญการตั้งร้านใกล้ๆกันของธุรกิจประเภทเดียวกัน ยังช่วยเปลี่ยนคำถามในใจของลูกค้าไปในเชิงบวกมากขึ้น เช่น สมมุติว่าถ้าถนนสายนี้มีร้านอาหารตามสั่งของเราร้านเดียว ลูกค้าอาจจะรู้สึกว่าร้านนี้มันอร่อยจริงไหม เราจะกินดีหรือเปล่า แต่ถ้าย่านนั้นมีหลากหลายร้านตั้งอยู่คำถามในใจก็จะเปลี่ยนไปว่าจะเลือกกินร้านไหนดี ซึ่งแน่นอนว่าลูกค้าต้องใช้เงินในการซื้อกับร้านใดร้านหนึ่งแน่นอน หลังจากที่ลังเลอาจจะไม่กินก็กลายเป็นว่าต้องกินแน่ แต่ขึ้นอยู่กับว่าจะเข้าร้านไหน การที่หลายร้านมาอยู่ใกล้กันมันคือเสน่ห์ที่ดึงดูดลูกค้าได้มากขึ้น ปริมาณลูกค้าที่เข้ามาในพื้นที่ก็จะมากขึ้น โอกาสในการขายก็จะมากขึ้น ส่วนจะขายได้หรือไม่ได้ต้องไปชี้วัดกันที่คุณภาพของสินค้าบริการ วิธีการบริหารจัดการ ไอเดียในการขายรวมถึงเรื่องของการตลาด แต่ขั้นแรกขอให้มีคนเยอะๆในพื้นที่ก่อน เดี๋ยวโอกาสขายได้ก็จะตามมาเอง
ThaiFranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 350,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02-101-9187